สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาเดินโครงการไลบรารี่ทาวน์ครับ หน้าหมู่บ้าน ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศศึกษาประชาอุทิศเก้าสิบครับ ในโครงการนี้ก็จะมีร้านค้า มีร้านอาหารอยู่นะครับ Home at Cafe ร้านอร่อยอร่อย แล้วก็ข้างในก็จะเป็นที่เรียนพิเศษของเด็กๆครับ โครงการนี้ ร้านอาหารเครื่องดื่ม ร้านกาแฟ แล้วก็ที่เรียนพิเศษของเด็กๆครับ โครงการก็สวยงามอยู่นะครับ โครงการไลบรารี่ทาวน์ครับ เป็นลักษณะทาวน์เฮาส์สามชั้น ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศศึกษาประชาอุทิศเก้าสิบ ช่วงนี้เด็กปิดเทอมครับ ก็เลยโล่งๆหน่อย ถ้าช่วงจังหวะที่โรงเรียนยังไม่ปิดเทอมเวลานี้นะครับ รถก็จะแน่น ติด ในซอยประชาอุทิศเนี่ยจะรถติดหน้าโรงเรียนนี่แหละครับ ช่วงห้าโมงเย็น สี่โมงครึ่งห้าโมงเป็นต้นไปนะครับ หน้าโรงเรียนสารศาสตร์ครับ นี่คือซอยประชาอุทิศเก้าสิบนะครับ ช่วงนี้เด็กปิดเทอมครับ ถ้าเด็กเปิดเทอมก็รถจะแน่นครับ หน้าโรงเรียน มีหมู่บ้าน เลี้ยวซ้ายเข้าโรงเรียน เลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านครับ ก็เลยเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ รถติด ถ้าช่วงที่โรงเรียนเปิดเทอม ถ้าปิดเทอมแบบนี้ก็สบายหน่อยครับ โล่งๆ บรรยากาศโอเคอยู่ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับ โครงการไลบรารี่ทาวน์ด้านนี้ก็จะมีร้านขายข้าวนะครับ ร้านขายอาหาร ร้านโจ๊ก ร้านขายยา แล้วก็ร้านกาแฟ ร้านกาแฟก็มีนะครับ กาแฟเจ้าดังก็จะเป็น อ่าอเมซอนครับ คาเฟ่อเมซอนก็มีนะครับ มุมนี้ติดกับร้านขายข้าวเจ้าดังก็กะเพราขุนช้างครับผม ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารอีสานครับแซบอินเตอร์ ตรงนี้นะครับ มีร้านขายทองด้วยนะครับ นี่โครงการไลบรารี่ทาวน์ครับ สวยงามอยู่นะครับ บรรยากาศร่มรื่น กว้างขวางโล่งสบาย ส่วนมากก็จะเป็นที่เรียนพิเศษของเด็กๆนะครับ เรียนพิเศษ ร้านขายยา ร้านขายข้าวกะเพราขุนช้าง แล้วก็คาเฟ่อเมซอนอยู่มุมโน้นนะครับ ฝั่งนี้คือโรงเรียนสารสาสน์วิเทศครับ บรรยากาศโดยรอบๆหน้าโรงเรียนหน้าโครงการไลบรารี่ทาวน์นะครับ ไลบรารี่ทาวน์ ย้อนแสงหน่อยนะครับมุมนี้ ร้าน ลีไดมอนด์นะครับ เรดเพลนเพชรช็อป คาเฟ่อเมซอนอยู่มุมโน้นนะครับ โครงการก็ เปิดมานานแล้วนะครับ ตรงนี้ เปิดมานานแล้ว แต่บรรยากาศโดยรวมก็โอเคอยู่ครับ มีคาเฟ่อเมซอนตรงมุมนี้นะครับ แล้วก็ร้านกะเพราขุนช้าง อยู่โซนนี้ล็อกสุดท้ายของโครงการนะครับ กะเพราขุนช้างกับคาเฟ่อเมซอนก็อยู่ล็อกสุดท้ายของโครงการ ถัดถัดไปด้านโน้นตอนนี้มี อ่าวิลเลจฮับมาเปิดใหม่นะครับโลตัสโกเฟส มาเปิดตรงด้านโน้นนะครับ โลตัสโกเฟส อันนี้คือโรงเรียนสารศาสตร์ครับ ลึกเข้าไปข้างในก็ทะลุไปไกลนะครับ วัดคลองสวนวัดคลองมอน เข้าไปได้ไกลไปลึกถึง เทคโนพระจอมเกล้า ธนบุรี บางขุนเทียนครับ ไปทะลุถึงบางขุนเทียนชายทะเล ออกไปถึงพระรามสองได้นะครับ ซอยนี้ ซอยลึกครับ ประชาอุทิศเก้าสิบ ร้านกะเพราขุนช้างอยู่มุมนี้นะครับ ร้านขายยาแล้วก็คาเฟ่อเมซอนอยู่มุมนี้ครับ โอเคครับผมพามาดูบรรยากาศ แล้วก็จะมี ร้านขายพัสดุ โททูแพ็ค ร้านโจ๊กต้มเลือดหมูข้าวมันไก่ข้าวกะเพรา แล้วก็มีร้าน ชาโนมิชะนะครับ โอ้เสียงดังเลย โนมิชะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่คือด้านหน้าของโครงการติดถนน ติดซอยประชาอุทิศเก้าสิบนะครับ ถนนหลัก ฝั่งตรงข้ามก็คือโรงเรียนสารสาสน์วิเทศ ประตูใหญ่นะครับ ช่วงนี้เด็กปิดเทอมครับ โล่งๆ สบายๆ ถ้าเด็กเปิดเทอมเมื่อไหร่ก็ แน่นนะครับ เวลานี้ ร้านปักกิ่งครับ Home at Cafe Coffee Bakery and Food ร้านอาหาร แล้วก็มี Coffee M นะครับ ร้านกาแฟ มีเยอะอยู่ครับ ร้านค้าด้านใน อีกล็อกหนึ่งก็จะเป็น ที่เรียนพิเศษของเด็กๆครับ โอเคครับเพื่อนๆ พามาชมบรรยากาศโครงการไลบรารี่ทาวน์ในประชาอุทิศเก้าสิบนะครับ ช่วงกลางซอย ตรงข้ามโรงเรียนสารสาสน์วิเทศ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โครงการโล่งๆ บรรยากาศดี โอเคครับผม